พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู เอ็กโซโดบทที่40 อาราบิก 3 การตั้งขึ้นของพลับพลา บทที่40 ข้อ 1 ถึงข้อ 38 วงเล็บ 1 พระยะโฮวาตรัสสั่งแก่โมเสให้ตั้งพลับพลาขึ้น ข้อ 1 ถึงข้อ 16 ฝ่ายพระยะโฮวาตรัสแก่โมเสว่าในวันที่ 1 ของเดือนต้นจงตั้งพลับพลาคือกระโจมประชุมนั้นขึ้น จงตั้งหีบแห่งพยานไว้ในพลับพลาและกั้นบังหีบนั้นด้วยม่านจงยกโต๊ะเข้ามาตั้งไว้และจัดเครื่องใช้บนโต๊ะและจงนำคันประทีปนั้นเข้ามาและติดตั้งตะเกียงของคันประทีปนั้นจงตั้งแท่นทองคำสำหรับเผาเครื่องหอมตรงหน้าหีบแห่งพยานและจงติดตั้งม่านกั้นที่ทางเข้าของพลับพลาจงตั้งแท่นสำหรับเครื่องบูชาเผาไว้ตรงหน้าทางเข้าของพลับพลาคือกระโจมประชุมนั้น จงตั้งอ่างล้างชำระไว้ระหว่างทางเข้ากระโจมประชุมกับแท่นบูชานั้นแล้วจงตักน้ำใส่ไว้ในอ่างนั้น จงกั้นผ้าบังไว้ล้อมรอบบริเวณภายนอกและติดตั้งม่านกั้นไว้ที่ประตูบริเวณภายนอกนั้น จงเอาน้ำมันชโลมมาชโลมพลับพลากับของสารพัดซึ่งอยู่ในพลับพลาเพื่อให้พลับพลาและเครื่องใช้ทั้งหมดถูกแบ่งแยกบริสุทธิ์ พลับพลานั้นจะบริสุทธิ์ จงชโลมแท่นด้วยเครื่องบูชาเผาและเครื่องใช้ทั้งหมดของแท่นเพื่อแบ่งแยกบริสุทธิ์แท่นบูชานั้นแล้วแท่นนั้นจะบริสุทธิ์ที่สุด จงชโลมอ่างล้างชำระและฐานรองอ่างให้แบ่งแยกบริสุทธิ์จงนำอาโรนทั้งบุตรทั้งหลายของท่านมาถึงประตูกระโจมประชุมแล้วใช้น้ำล้างชำระตัวจงนำเสื้อที่บริสุทธิ์มาสวมอาโรนและจงชโลมและแบ่งแยกเขาให้บริสุทธิ์เพื่อเขาจะได้ปรนนิบัติเราในฐานะปุโรหิต แล้วจงนำบุตรของอาโรนมาให้เขาสวมเสื้อตัวใน จงชโลมเขาไว้เช่นเดียวกับชโลมบิดาของเขาเพื่อเขาจะได้ปรนนิบัติเราในฐานะปุโรหิต การชโลมนั้นจะเป็นการแต่งตั้งเขาไว้เป็นปุโรหิตทุกๆชั่วอายุสืบไปโมเสได้ทำเช่นนี้ พระยะโฮวาได้ตรัสสั่งให้โมเสทำประการใดเขาก็ได้กระทำดังนั้นทุกประการ วงเล็บ 2 ตั้งพลับพลาขึ้น ข้อ 17 ถึงข้อ 33 อยู่มาในปีที่2เดือนต้นวันที่1เขาได้ตั้งพลับพลาขึ้น โมเสได้ตั้งพลับพลาขึ้นคือวางฐานและตั้งกระดานขึ้นสอดไม้กลอนและตั้งเสาขึ้น เขาได้กางกระโจมคลุมเหนือพลับพลาแล้วก็กางหลังคากระโจมด้วยตามพระยะโฮวาตรัสสั่งแก่โมเส เขาได้นำแผ่นศิลาแห่งพยานใส่ในหีบนั้นและสอดไม้คานหามไว้ที่ห่วงของหีบนั้นและตั้งฝาปกปิดบาปไว้บนหีบนั้น แล้วเขาได้ยกหีบแห่งพยานเข้าไปไว้ในพลับพลาและกั้นม่านสำหรับบังหีบนั้นไว้ตามที่พระยะโฮวาได้ตรัสสั่งแก่โมเส เขาได้ตั้งโต๊ะไว้ในกระโจมประชุมข้างทิศเหนือของพลับพลาซึ่งอยู่ข้างนอกม่านนั้น แล้วจัดเรียงขนมปังตั้งไว้บนโต๊ะต่อพระพักตร์พระยะโฮวาตามที่พระยะโฮวาได้ตรัสสั่งไว้แก่โมเส เขาได้ตั้งขันประทีปไว้ในกระโจมประชุมข้างทิศใต้ของพลับพลาอยู่ตรงข้ามโต๊ะนั้น แล้วก็ติดตั้งตะเกียงต่อพระพักตร์พระยะโฮวาตามที่พระยะโฮวาได้ตรัสสั่งแก่โมเส เขาได้ตั้งแท่นทองคำไว้ในกระโจมประชุมอยู่ตรงหน้าม่าน และได้เผาเครื่องหอมที่หอมหวนบนแท่นตามที่พระยะโฮวาได้ตรัสสั่งแก่โมเส เขาได้ติดตั้งม่านกั้นไว้ที่ทางเข้าของพลับพลา เขาได้ตั้งแท่นสำหรับเครื่องบูชาเผาไว้ตรงทางเข้ากระโจมประชุมแห่งพลับพลา แล้วได้ถวายเครื่องบูชาเผาและเครื่องบูชาธัญญาหารบนแท่นนั้น ตามที่พระยะโฮวาได้ตรัสสั่งไว้แก่โมเส เขาได้ตั้งอ่างล้างชำระไว้ระหว่างกระโจมประชุมกับแท่นนั้น แล้วใส่น้ำไว้ในอ่างสำหรับชำระล้าง โมเสกับอาโรนและบุตรของท่านได้ล้างมือและเท้าจากอ่างนั้น เขาเข้าไปในกระโจมประชุมหรือเข้าไปใกล้แท่นนั้นเมื่อใด เขาก็ได้ชำระล้างเสียก่อนตามที่พระยะโฮวาได้ตรัสสั่งไว้แก่โมเส เขาได้กั้นล้อมรอบบริเวณภายนอกของพลับพลาและแท่นนั้น แล้วติดตั้งม่านกั้นไว้ที่ประตูบริเวณภายนอก ดังนั้นโมเสก็ได้ดำเนินงานนั้นให้เสร็จสมบูรณ์ วงเล็บ3สง่าราศีของพระยะโฮวาเติมเต็มพลับพลา ข้อ 34 ถึงข้อ 35 ในขณะนั้นก็มีเมฆมาปกคลุมกระโจมประชุมนั้นไว้ และรัศมีของพระยะโฮวาก็ได้เติมเต็มพลับพลานั้น โมเสไม่อาจเข้าไปในกระโจมประชุม เพราะเมฆปกคลุมอยู่ และรัศมีของพระยะโฮวาก็เติมเต็มพลับพลานั้น วงเล็บ 4 ร่วมเคลื่อนไหวไปกับที่ประทับของพระเจ้า ข้อ 36 ถึงข้อ 38 เมฆนั้นได้ลอยขึ้นจากพลับพลาเมื่อไร ชนชาติอิสราเอลก็ได้ยกเดินตามไปทุกครั้ง แต่หากว่าเมฆนั้นมิได้ลอยขึ้นไป เขาก็ไม่ออกเดินทางเลย จนกว่าเมฆนั้นจะลอยขึ้นไป ในเวลากลางวัน เมฆของพระยะโฮวาได้อยู่เหนือพลับพลานั้น และในเวลากลางคืนก็มีไฟอยู่ในเมฆนั้น ประจักษ์แจ้งแก่ตาทั้งครอบครัวอิสราเอล ตลอดทางที่เขายกเดินไปนั้น